แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็ว แบงค์แนะนำเลยครับ กับ Pay to Win Top Up เพียงแค่เข้า Facebook แล้วก็ search Pay to Win Top Up นะครับ message หาแอดมิน แอดมินก็จะเติมเงินแล้วก็ดูแลคุณทุกระดับประทับใจ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วแน่นอน แบงค์ก็เติม Pay to Win Top Up กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับ วันนี้เราได้เล่นชูร่ามาทั้งหมด สาม วันแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราก็ได้ลองเล่นหลากหลายสาย แล้วก็หลายรูปแบบ แล้วก็รีมิกนู่นนี่นั่น จนวันนี้เราได้ข้อสรุปทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนอื่นเลย ถ้าใครที่เอ่อกำลังทำอะไรอยู่ก็อยากให้ pause ไว้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากดูเพลินๆก็หาอะไรมากินนะครับ แล้วก็นั่งฟังเพลินๆเพราะว่ามันยาวมากจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะพูดถึงการเล่นชูร่าที่ผ่านมาทั้งหมด สาม วัน สี่ วันที่ผ่านมาก่อนนะครับ เอ่อ ใน ใน ผมเชื่อว่าใน mindset ของทุกคนเนี่ย เราจะได้มีโอกาสคิดว่าถ้าเราเล่นชูร่าเนี่ย เราจะต้องต่อยใช่ไหมฮะ เราจะต้องต่อยบอสใช่ไหมครับ แต่เดินทำไมก่อน <laughs> แต่ทีนี้นะครับ เอ่อ ด้วยข้อจำกัดที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่ต่อยบอสแรงได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัว damage ที่ เอ่อ เกมยัง cap เราอยู่นะครับ ซึ่งเขาจะอัพตาม cap level โลกนะครับ ณ ตอนนี้นะที่เราเจอแล้วก็ เอ่อ เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือจากการต่อยบาโฟที่เป็น time space ในในบ้านกิวนะครับ ซึ่ง damage เราอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมที่เวลาที่เราต้องการที่จะ last shot บอสแล้วเราถึง last ไม่ได้สักทีนะครับ นั่นคือปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยที่สอง เอ่ออาชูล่าเนี่ยเราไม่สามารถใช้ฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับ เราต้องไปรีมิกปาบอลนะครับ ทีนี้แต่ว่าเวลาเล่น พี วี พี เนี่ยเราก็ต้องมีอีกรูปแบบหนึ่งอีกนะครับ ดังนั้นวันนี้แบงค์จะพูดทั้งหมด สาม แบบนะครับ ที่แบงค์คิดมาแล้วว่ามันเหมาะกับการเล่นชูล่าใน Ragnarok Origin นะครับ แบบแรกนะครับที่เราจะพูดถึงอันนี้คือหมัดอาชูล่านะครับ เราจะเล่นอาชูล่าสไตล์คู่กับปาบอลนะครับ โดยที่สายนี้เนี่ยเอ่อเราจะเล่นกับกิวอลนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับสนับปาบอลซึ่งเราต้องทำนะ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำในกรณีที่เฟืองแดงมานู่นนี่นั่นมา ยังไงเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ สนับปาบอลผมแนะนำว่าเราควรจะทำมา เอ่อ ถ้าใครที่รู้สึกว่า จบมอนไม่ได้เนี่ยก็ก็ต้องต้องทำอยู่แล้วนะครับสนับปาบอลแล้วก็เอ่อมันจะช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนสายที่สามนะครับคือสาย triple สลับอาชูนะครับเราจะมาดูกันว่าแต่ละสายมีรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับ เรามาพูดถึงสายแรกกันนะครับสายแรกที่เราจะพูดให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือสายล่าบอสนะครับผมว่าทุกคนอาจจะชอบนะครับซึ่งสายล่าบอสเนี่ยเราก็จะเล่นเป็น triple คู่กับอาชูนะครับโดยที่ของเนี่ยเอ่อจริงๆเราเลือกได้นะว่าประดับเราอยากจะใช้เป็น AGI หรือว่า Strength แต่ว่าผมเลือกเป็น Strength เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับมันเป็นเซตเดิมอยู่แล้วแล้วก็เอ่อหมัดเนี่ย บางคนก็อาจจะใช้สนับปูนะครับแต่ว่าผมยังเลือกใช้สนับอาชูล่าอยู่เพราะว่าเออมันรีดความแรงได้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกว่าไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเราจะเล่นสามสายเนี่ยเราก็ต้องทำหมัดสามอันซึ่งมันไม่ค่อย work สำหรับผมเพราะว่าผมไม่มีงบประมาณในการทำแบบนั้นแต่ถ้าใครที่มีขนาดนั้นก็ไม่ติดนะครับคุณก็ทำได้สนับปูสนับปาบอลไว้ฟาร์มสนับอาชูไว้เล่น พี วี พี นะครับโดยที่สายนี้นะครับเอ่อ base on มันก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเซตเราใส่เซตนี้นะครับแต่ผมจะเลือกใช้เป็นเอ่อเจ้าหน้านี้นะครับเพราะว่าหน้านี้เนี่ยมันมีโอกาสให้ Increase AGI ซึ่งสายนี้เราต้องการ AGI เพื่อรีด เอ เอส พี ดี ให้สูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะ war เนี่ยผมก็จะใช้อีกหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราว่ากันเอ่อสายนี้เนี่ยการอัพ status นะครับเราก็ต้องลง AGI ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้มันรีด เรื่องของ Attack Speed ให้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่มี คอหมานะครับคุณก็สามารถที่จะอัพ AGI ไปเก้าเก้าไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าคอหมาเนี่ย AGI บวกเรื่องของ P damage ด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยใช้เป็น Strength Ring ก็เอ่อพยายามทำให้ Strength เนี่ยมันควบคู่กับโบนัสแล้วให้มันลงเลขศูนย์นะครับในกรณีที่เรามี เอ บี แล้วก็มี buff ครบนะครับอันนี้ก็ลอง weight เอาเองนะครับคุณไม่สามารถก๊อป status ผมได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีค่าเอ่อในการ modify enchant ไม่เหมือนกันดังนั้นอันนี้คุณต้องไป mix เอาเองนะครับอย่างตัวนี้เนี่ย ตอนที่ผมกินยาเต็มเนี่ยมันก็ขึ้นห้าร้อยแล้วนะครับโดยที่ผมใช้ตัวช่วยก็คือโซฮีนะครับแล้วก็อาหาร attack speed นะครับซึ่งเราแลกได้จากตรงนี้นะครับเราไปซื้อเอานั่นแหละอันนี้ผมใช้เหรียญแมวแลกนะครับเอ่อเราซื้อได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือยา AGI นะครับซึ่งน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับพอเราใส่เซตนี้ครบเราก็จะได้ เอ เอส พี ดี ห้าร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสายแรกที่เราพูดถึงกันนะครับก็คือสาย Triple Attack กับ Ashura Strike ในการตีบอสนะครับโดยที่อันนี้ผมลองเซตในสถานการณ์จริงนะครับว่าเขาเป็นเอ่อ Earth ปานกลาง Demi Human นะครับแล้วผมก็ convert ธาตุไฟเข้าไปนะครับนี่ก็คือ damage ที่มันจะออกมานะครับ และนี่ก็คือสาย Triple Attack บวก Ashura Strike นะครับ โดยที่เราเนี่ยก็จะตีธรรมดา แล้วก็ Ashura Strike สลับตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะลดช่องว่างในตอนที่ สิบ วิเราไม่มีอะไรทำนะครับ เราอาจจะต้องยอมลด เอส พี ลงมาหน่อย เพราะว่าเราไม่มีของปั๊มใหญ่ในความต้องการที่จะต่อยเต็มอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ เราดังนั้นแบบนี้ผมว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณปิวปิวด้วยนะที่ให้ข้อมูลตรงนี้มา แล้วก็ได้มาลองทำแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับ โดยที่อย่างที่ผมบอกว่าเราควรจะดัน เอ เอส พี ดี ให้มันสูงที่สุดนะครับที่เป็นไปได้ อย่างตอนนี้เรากิน เอ จี กับ เอ เอส พี ดี นี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มอันนี้เข้าไปอีกนะครับ สัดส่วนยา เราเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ เอ เอส พี ดี มันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ เรามี เอ บี ยังเอาแต้ม auto เอ บี ยัง ตั้งแล้วนะครับ เอ บี แล้วนะครับ จะอยู่ที่ สี่แปดสาม นะครับ ซึ่งถ้าใครสามารถดันได้ ห้าร้อย ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าผมต้องมี เอ บี ของพระที่เขาใส่ rune ด้วยนะครับ มันถึงจะ ห้าร้อย แต่ตอนนี้ก็ สี่แปดสาม นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับในส่วนของสายนี้ ทีนี้เราลองมาแคสกันครับว่าเออเราจะทำ skill status แล้วก็เฟืองยังไง ในส่วนของ status ผมพูดไปแล้วเนาะดังนั้นผมจะข้ามไปเลยนะครับ ส่วนของ skill นะครับ ความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ก็คือในส่วนของ เอ บี นะครับ Blessing Agi แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกนะ แล้วก็ Demon Demon Brain นะครับ ซึ่งเวลาตีบอสเราอาจจะได้ตรงนี้ด้วยสำหรับบอสบางตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ Shut Up Fully นะครับเอ่อ Legging Typical Legging Trifecta Bro นะครับ แล้วก็ Iron Fist นะครับ Ashura Strike ต้องมีอยู่แล้วนะครับ Snap แล้วแต่คุณเลยตรงนี้นะ แล้วแต่เลยทีนี้ <laughs> นะครับ เส้นนะครับ แล้วก็ Fist of Four Symbol นะครับ เขาบอกว่า skill นี้เนี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ลูก เอ่อ เปิดใช้ เอฟเฟกต์ Raging Traffical Blow จะฟื้นฟูให้พี่ตนเอง สี่ อ่าโอเคอันนี้เราข้ามไปนะครับอันนั้นมันเป็นเงื่อนไขของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกนะครับ ตอนเรามาจะดูที่ ห้า นะครับ เมื่อใช้ Spirit เอ่อห้าลูกนะครับ จะเปิดใช้ เอฟเฟกต์ Raging Traffical Blow จะเพิ่ม Raging Traffical Blow Damage เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Effect Fist of Four Symbol จะอยู่ต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ก็คือเขาจะมาเพิ่มตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็ควรมีด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเฟืองนะครับ จริงๆแล้วเอ่อตอนแรกแบบผมใส่พวกแบบเอ่อ after shock อะไรที่มันแบบเวลเยอะกว่านี้มันก็จะดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรจะ <laughs> มีถ้ามีนะถ้ามีนะ after shock แล้วก็ตัว lightning rush นะครับเอ่อแล้วก็ Bloodthirst นะครับเราเราควรจะมีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ Momentum นะครับอีกอันหนึงที่สำคัญ Ashura Flash ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องการต่อยไร้หลอดจังหวะที่เราตีนะครับ ไม่งั้นมันจะอาจจะมีปัญหาได้ในกรณีที่เราตีตีบอสอยู่แล้วแม่งจะ skill ออกไปมันติดไล่นะครับ มันก็จะช่วยลดระยะในการจ่าย skill ของคุณไป ก็หลักๆ After Shock Ashura Flash นะครับ Lightning Rush แล้วก็ถ้ามี Momentum ก็ใส่ Momentum ถ้ามี Bloodthirst ก็ใส่ Bloodthirst หรือถ้ามี Mana Wrench ก็ใส่ Mana Wrench นะครับอ๋ออันนี้ไม่ต้องมันจะมีอีกอันนึงที่ตีใกล้นะทุกคน อันนี้ไปแก้เอาเองนะ โอเค สายแรกเราจบนะครับ พูดถึงสายต่อไปครับ สายฟาร์มมอนนะครับ ฟาร์มมอน ฟาร์มยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการทำสนับปาบอลมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไปเจอกับมอนที่ค่า ignore P เอ่อ physical defense สูง แล้วเราไม่สามารถที่จะเจาะเขาได้ เพราะว่าเจาะเกราะเราไม่ถึง ผมก็เลยต้องใช้ตัวช่วยครับ คือตัวสนับ Berserk เอ้ย ขั้นหนึ่งถูกแล้วนะครับ ผมตกใจอะไรเนี่ย ผมนึกว่าผมทำขั้นหนึ่งเพราะว่าผมเห็นอันนี้มันเป็นขั้นสองแต่มันเป็นเวลแปดสิบแล้วเป็นขั้นหนึ่งนะครับ โอเค ข้ามมันไปนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ Dex ทุกๆสิบนะครับ จะเพิ่ม damage skill หนึ่งจุดห้า นะครับ ดังนั้นสายนี้เราก็จะลง Dex เป็นหลักนะครับ ต่อมาเมื่อบวกหกนะครับ True Speed อ่า True Speed เนี่ยมันจะลด P def ของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะ ดังนั้นถ้าใครที่รู้ก็บอกมาได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคิดยังไง บางคนก็บอกว่าคิดจากเอ่อเจาะเกาะคิดจากเกาะเขาเต็มๆเลย บางคนก็บอกว่าคิดจากเอ่อหลังจากที่เราเจาะเขาไปแล้วแล้วคิดจอตัวเจาะที่เหลือนะครับ อย่างเช่นว่าเรามี ห้าร้อยเขามี หกร้อย ก็คือเหลือ ร้อยหนึ่งคิดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ก็แบ่งปันกันได้นะครับเอ่อเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับปั๊บค่า capacity เราลดอยู่แล้ว cap cap เราลดอยู่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนการ์ดครับ โอเค นี่คือสายที่สองนะครับ ไปวัยรุ่น เปลี่ยน skill ครับ skill เนี่ยเราต้องใช้ปาบอลนะครับรีรีนี่กัน skill เราใช้เป็นปาบอลนะครับ ปาบอลเนี่ยตัว skill นะครับก็เหมือนเดิม Demon Bane ควรจะมี เอ บี ควรจะมีเพราะฟาร์มคนเดียวใช้ เอ บี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ Iron Fist นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้ปาบอลอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ไปตีธรรมดา Fury Charge Up นะครับ Snap จะอัพมาก็ได้ แล้วแต่คุณตรงนี้พื้นที่ว่างนะครับ เหลือให้คุณใช้ที่ตามตามใจคุณเลยนะครับ เส้น Fist of the Magic ก็คือปาบอลนะครับ แล้วก็ Fist Connection ส่วนตัวนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ได้ใช้ ดังนั้นก็ไม่ต้องอัพมา แต่ถ้าใครอยากเท่ๆก็อัพมาก็แล้วแต่คุณ <laughs> skill auto นะครับ เราเซตเป็นเซตนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือไล่เอ่อ K กันไว้อันหนึ่งก็ได้นะครับ ในกรณีที่คุณจะไปมอนโหดๆนะ ต่อมา status ครับ status ของสายปาบอลเนี่ยผมเลือกเป็น Dex เจ็ดสิบสาม Strength แปดสิบหก นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อผมใส่แหวน Strength เนาะผมก็ต้องโฟกัสเรื่อง Strength นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับ ถ้าจะไปลง Dex หนัก เพราะว่าทุกๆ สิบ Dex คุณได้เรื่องของ skill damage หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นคุณ weight เอาเองว่าคุณอยากจะอัพแบบไหนนะครับ เรามาลองดู damage กันครับ ขอโทษป่ะทุกคน เกือบจะเฟี้ยวละ เฟือง <laughs> เฟือง เฟืองเนี่ยเราเปลี่ยนยกแผงนะ เพราะผมจะไม่ได้ซื้อหน้าสามนะ อ่าอ่ะโอเค อันนี้เราใช้ได้นะครับ Mana Range ช่วยให้เรื่องของความตีไกลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้ Bloodthirst ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนอีกอันนึงที่เราควรจะมีก็คือ Co-processor Activation นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อสังหารศัตรูตายจะทำให้ skill ต่อไปของคุณมี variable casting และ fixed casting time ลดลงอย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราควรที่จะจบมอน one hit ให้ได้นะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าตัว skill เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคุณยิงใส่ศัตรูเนี่ยจะได้รับ spirit ลูกแก้วเนี่ยห้าลูกโดยตรงและลดเวลา casting ของของ skill ครั้งถัดไปลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณต้องจบมอนให้ได้ใน one hit นะครับ ดังนั้นถ้าจบมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าผมตีไม่ได้มีอาหารอะไรเลยนะ แล้วสัตว์นะครับผมบอกว่าผมแนะนำว่าให้ใช้มิลลินะครับ โอเคไป ตอนนี้เราไล่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ แต่เวลาเราบอทจริงหน้างานนะครับ แล้วเราฆ่าบอลตายใน one hit นะครับ มันก็จะเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า หรือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วแต่ว่าคุณมี co-processor คุณมีมิลลิไหม คุณได้กินอาหารลด cooldown ไหม แต่ว่ามันจะไม่ได้ลดไปเยอะขนาดที่ว่าไร้หลอดได้ มันทำยากมากคุณ เพราะว่ายิ่งสัดส่วนของตัวเลขมันน้อยอะครับ ตัวแปรในการลด cooldown อะมันก็จะยิ่งยาก นึกออกปะแค่ ศูนย์จุดสาม อะมันมันไม่ถึงวิแล้วอะมันน้อยมากแล้วนะครับ แต่ว่าสายนี้ถามว่าทำไมไม่เอาไปล่าบอส เพราะว่าเวลาเราปาบอสเราไม่สามารถปา one hit ได้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณเฉลี่ย ศูนย์จุดหก วิ ถ้าเทียบกับพ่อค้าภายใน หนึ่ง วิเนี่ยเขาทุบ สอง ที สอง ทีก็ตกประมาณ ถ้าผมจะเล่นพ่อค้าอยู่เนี่ยมันจะตกฮิตแล้วประมาณ แปดแสน แปดแสน สองฮิตใน หนึ่ง วิมันก็อยู่ประมาณล้านหกซึ่งมันเหลื่อมล้ำขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ปาบอลแรงกว่าพ่อค้าหรือว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยอย่างน้อยในหนึ่งถึงฮิตเนี่ยคุณควรจะทำให้มันได้ประมาณล้านสองล้านสามถึงล้านหกซึ่งมันก็ยากพอสมควรในกรณีที่คุณไม่ได้สนับบวกสิบห้ามานะครับ อันนี้ก็บุพเพสันนิบาตแล้วแต่คุณชอบนะคุณอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าคุณทำแค่มาปาบอลฟาร์มก็พอแล้วนะครับ damage มันเหลือๆแล้วนะครับ อันนี้จบนะสนับปาบอลทำมาแค่บวกหกนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบขาด damage จริงๆก็อาจจะต้องบวกสิบนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่สองสำหรับคนที่จะฟาร์มนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบโอเคผม damage ล้นๆ คุณจะทำอาชูมาฟาร์มก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าพอขึ้นมอนเวลแปดสิบเอ็ดเนี่ยเจาะเกราะมันขึ้นหกร้อยแล้วเจาะเกราะผมทำได้แค่ห้าร้อยห้าสิบดังนั้นมันต้องมีตัวช่วยนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ติดตรงนี้เหมือนกัน แล้วถ้าใครถามว่าเจาะเกราะหาจากไหนก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีคลิปทำไว้ให้แล้ว สุดท้ายนะครับสาย พี วี พี นะครับที่เราจะต้องต่อยตีกับผู้คนนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าเราจะใช้สายนี้กับการ พี วี พี หรือว่า Guild War นะครับ เอ่อ มันจะมีคำถามเกิดขึ้นเยอะมากว่า พี่ผมทำสนับปูมา ผมทำสนับปาบอลมา แต่ผมยังต่อยคนใน พี วี พี หรือว่า Guild War ตายอยู่เลยอ่ะ ผมจำเป็นต้องทำสนับอาชูปะ ถ้าถามว่าตอนนี้ใส่สนับอะไรผมบอกเลยว่าตาย แต่คุณอาจจะไม่ได้ต่อยตายตลอดไปนะ นึกออกไหมว่าถ้าเขาโดนบ่อยๆแล้วเขาไปทำของกันคุณมา คุณก็จะต่อยเขาไม่ตายได้นะ ยังไม่รวมกับการที่คุณต้องไปต่อยต่างที่เขาทำของ modify กันมาแทบเป็นแทบตายนะครับ ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะทำสนับอาชูล่ามาเล่นใน war นะครับ แล้วก็ เอ่อทำเป็น Guillotine Fist นะครับ กับปาบอลคู่นี้นะครับ ในการเล่น war ผมจะใช้แค่คู่นี้นะครับ เรามาดูก่อนว่าเอ่อเราใช้ skill อะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ เอ บี ครับ แล้วก็ Heal Angelus Kyrie นะครับ เพราะว่าเราน่าจะต้อง buff ตัวเองในในการเล่น war อยู่แล้ว ถ้าเราเล่นแบบหลุดหลุดโซนไม่ได้เจอใกล้พระมากนะครับ ไคลี่เรากดเองได้มันก็มีประโยชน์นะครับ Iron Fist นะครับ Charge Up Fury นะครับ Guillotine Fist นะครับ แล้วก็ตัว Spirit นะครับ Free Snap นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เออเออสามอันนี้ผมอยากให้อัพนะครับ เพราะว่ามันจำเป็น ต่อมานะครับคลาสสองนะครับ เส้นนะครับ Fury อยู่ไหนวะ อ๋อ ขอโทษ เส้น แล้วก็ตัว Beat Lane นะครับ แล้วก็ Root นะครับ แล้วก็ Throw of of the Freak the Magic ขอโทษ แล้วก็ Root ถามว่าทำไมต้องอัพนะครับ Root นะครับ เอ่อ Root เนี่ยมันมีข้อดีคือ เข้าสู่สถานะ Take That นะครับของ Root หากได้รับ Melee P Damage นะครับในระยะเวลาเอฟเฟกจะทำให้ทั้งตนเองและผู้โจมตีเข้าสู่สถานะ Freeze Action ต่อเนื่อง สิบเจ็ด วิ นะครับ Melee นะครับ ซึ่งผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีผลหรือเปล่านะ Range Attack Melee อะไรพวกนี้มันจะมีผล อันนี้ต้องไปลองนะ แต่ว่าผมใช้กับพวกแบบพ่อค้าหรือว่าชูล่าที่เขาจะมาต่อย ซึ่งมันก็ได้ผลดีพอสมควรนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันว่ามันดียังไง เอ่อ ถ้าเราอัพขั้นหนึ่งเนี่ย ขอโทษ อัพขั้นสองเนี่ยเราจะปาบอลได้นะครับ อัพขั้นสามเนี่ยเราจะใช้อีก skill นึง skill เตะนะครับ อัพขั้นสี่เนี่ยเราจะสามารถเอ่อเล่น triple ใส่เขาได้นะครับ อัพขั้นห้าเนี่ยเราจะอาชูได้ ก็คือถ้าสมมติมีชูล่าจะวิ่งมาต่อยเราเรากด root เนี่ยมันก็จะบล็อก ไม่รู้บล็อกได้ป่ะนะยังไม่เคยลองกันบล็อกแน่ๆแหละ แล้วก็ Guillotine Fist สวนไปได้เลยนะครับ หรือว่าพ่อค้าเดินมาจะทุบจะทุบคุณก็กด root เขาโดนจับปุ๊บคุณต่อยสวนเขาตายแน่นอนเขาทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเล่น war นะครับ ในส่วนของ status นะครับ ผมจะใช้เป็นสาย war นะครับ อย่างที่บอกว่าเอ่อเราต่อยคนนะเราต่อยตายแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่ได้ไปไมล์กับ strength หรือว่า int มากนะครับ ผมจะเลือกค่า strength เป็นหลัก เพราะว่าอาชูล่าเนี่ย mana มันไม่ได้ต่อยเต็มตลอด แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใส่สุดขนาดนั้นกับ int ด้วย เพราะว่าบางครั้งเราเราเราบวกบวกอยู่เราก็ไม่ได้มี mana เต็ม เราก็ต้องต่อยจำเป็นต่อยเราก็ต้องใช้นะครับ ดังนั้นผมจะเลือกลงเป็น strength เยอะพอสมควรแล้วก็ลง int บางๆนะครับ ที่เหลือก็จะไปสแปมที่ Vit นะครับเพื่อเอาเลือดในการยืนโซน ประมาณนี้นะครับในส่วนของ status แต่คุณก็สามารถ manage เอาเองได้นะว่าคุณใส่ประดับอะไรแล้วแบบอยากให้มันลงเลขยังไง คุณก็ต้อง buff ให้เต็มแล้วก็ลองดูครับ ต่อมานะครับในส่วนของ rune โอเค ในส่วนของ rune ต่อยนะครับ เราต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับปั๊บ ปั๊บนะครับ ต่อยเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าเราจะต้องมีตัว Ashura Fat นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเซตสามอันไว้ ผมต้องถอดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอ่อ rune นะครับ เราจะมี อาชูล่าแฟตคู่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นคู่นี้นะ อ่ะ ผมลองใส่อาชูล่าแฟตนะครับ โฟกัสที่อาชูล่าแฟตนะ Aftershock ไม่เกี่ยวนะทุกคน แล้วก็เออจริงๆอันนี้ก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันกันคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบ ก็เวอร์เกินพี่ชาย ต่อมานะครับ เราจะใส่เป็นโพโซนะครับ เพราะว่ามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่โทสปิริตแล้วจะไม่หักสปิริตนะครับ ก็คือปาบอลไปแล้วอาจจะมีโอกาสที่เราไม่ต้องเรียกลูกแก้วใหม่นะครับ อันสุดท้ายนะครับ เราจะไปใส่เป็นจริงๆมันมีเรื่องของเอ่อ rune อื่นๆที่มันดีกว่านี้นะครับ ดังนั้นแบบ rune ผมไม่อยากให้คุณมาแคลกผมมาก เพราะว่ามันจะมันจะแบบมันยังมี rune ที่ดีกว่านี้แล้วผมอยากจะใส่แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ ดังนั้นผมจะมาให้ทุกคนดูหน้านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผมจะเลือกใส่ rune ผมคงต้องเปิดหน้านี้ให้ทุกคนดูว่ะ rune นะครับ อ่ะ เรามาดูกันอาชูล่าแฟตแน่นอนครับ เราต้องมีแน่ๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเบสซิ่งตัวนี้ผมก็จะใส่ด้วยนะครับ เอ่อ ต่อมา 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 ก็คือ เพอร์โซ นะครับ แล้วก็เราจะขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ถ้าในกรณีไม่มีตัวเลือกนะครับ เราก็คงจะต้องใส่เป็นพวกแบบ พี เอ ที เค นะครับ หรือว่า ตัว เอ่อ บัตเติร์ดนะครับ บัตเติร์ดก็ดี ควรจะใส่ด้วยนะครับ ตัวนี้ rune อาชูล่ามันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ Awake Awake ก็ใส่ได้นะ Awake ก็ใส่ได้ Hymn of Brahma ก็ใส่ได้นะครับ สองอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ที่ดีนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ปาราชูล่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดังนั้นหลักๆก็มีอาชูล่าแฟตนะครับ แล้วก็ฮิมบาฮาม่าใส่ได้นะครับ Awake ใส่ได้นะครับ แล้วก็ พี เอ ที เค ตรงๆใส่ได้นะครับ แล้วก็บัตเติร์ดอันนี้ใส่ได้เหมือนกัน สุดท้ายก็แล้วแต่คุณว่าคุณมี rune อะไรแค่ไหนนะครับ ซึ่งคนเล่นชูล่าส่วนใหญ่ผมว่ามันก็ยังจะไม่ค่อยมี rune กันเท่าไหร่นะ กลับมานะครับ เรามาดูกันว่าเราสามารถรีด damage จากเสาไม้นี้ได้เท่าไหร่นะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะ ขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยน สองเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้คือ damage ที่กระทบกระทั่งเข้ากับเขานะครับ แต่ว่า แต่ว่าคนเราลืม เราลืมเปลี่ยน <laughs> เราลืมเปลี่ยนสนับว่ะ <laughs> โอเคเลย โอเคเลยพี่ชาย ถอดก่อนนะครับ ถอดกันสดๆแบบนี้เลย นะ อันนี้ก็คือ damage นะครับ ในกรณีที่ mana เต็มนะครับ สมมุติ mana ไม่เต็มนะครับ สามล้านแปดนะครับ เป็นตัวเลขที่สวยงามนะทุกคน ซึ่งผมชอบใจตัวเลขนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตอันไกลนี่เราก็อยากจะต่อยมันได้สักยี่สิบล้านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีสายที่ใช่แล้วก็ที่ชอบหรือยัง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะเติมเงินเพิ่มทำของนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องให้แบนด้วยนะครับ แล้วเจอกันในไลฟ์สดกับพวกอัพ <laughs> กับชูล่าขี้เกียจในทุกๆวันนะครับ มานั่งสังสรรค์แล้วก็มานั่งเวทกันได้ว่าอะไรเป็นที่สุดสำหรับชูล่ากันแน่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราเจอก็คือสามสายนี้นะครับ ก็คือปาบอลฟาร์มนะครับ แล้วก็ต่อย combo บอสนะครับ แล้วก็ปาบอลต่อยกับ พี วี พี นะครับ ในอนาคตเนี่ยพารามานะครับ สุดท้ายผมว่ายังไงก็ต้องพกสนับชูล่าไว้ด้วยอยู่แล้วนะครับ อืม เอ่อ อีกอันนึงนะครับ ผมลืม ลืมแปะให้นิดนึงนะครับ สำหรับสายอาชูนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะเลือกตัว หน้าอันนี้นะครับ อันนี้เพราะว่ามันให้ เอส พี ด้วยนะ มันให้ เอส พี ด้วย แต่ถ้ามีอะไรที่มันบวก ignorepdef นู่นนี่นั่นอะไรก็ใส่ได้ครับ อืม ประมาณนั้นทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย